ถวายปลาแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วนะครับ ก็จะปล่อยนะครับ วันนี้ 4 กิโลกว่านะครับ ขอบคุณคุณป้าต่อยด้วยนะครับ ให้งบประมาณมา ให้งบประมาณมา ปล่อยปลานะครับ ตรงไหนดีล่ะ 4 กิโลกว่า ขอบคุณป้าต่อยด้วยนะครับ นะครับ ขอน้อมปลานี้ถวายแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพระผู้มีพระภาคเจ้า ครับ พระพุทธเจ้า องค์พระธรรมจารย์เจ้า องค์พระสาวก องค์พระอินตาธิราช องค์พระศรีอริยเมตไตรโย หลวงปู่ชุมพล ปาณีตขันติโก แล้วก็นะครับ พระอุปคุต พระสังกัจจายน์ พระสีวลีอรหันตสาวกทุกท่านนะครับ ขอปลานี้จงมีความสุข ถุงละ 2 โล 2 โล โชคดี